ติดตามรับฟังข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทันทุกเหตุการณ์ ครอบคลุมทุกประเด็นกับข่าวท้องถิ่น ทางสวทปัตตานีคลื่นนี้เกินร้อย
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกสงขลา กรมประชาสัมพันธ์ ความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ ชาวหาดใหญ่ออกมา Save แกงไตปลาหลังกระแสถูกจัดอันดับเมนูยอดแย่ที่สุดในโลก จากการที่เว็บไซต์ Taste Atlas เป็นเว็บไซต์ที่รวมอาหารรีวิว การจัดอันดับความนิยมด้านอาหารทั่วโลก ได้จัดอันดับแกงไตปลาเป็นหนึ่งในแกงที่ยอดแย่ที่สุดในโลก ทำให้คนใต้ออกมา Save แกงไตปลา และบอกว่าเข้าใจดีเพราะความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่สำหรับคนใต้ขออวยยศให้แกงไตปลา เป็นเมนูที่อร่อยที่สุดในภาคใต้ แกงไตปลาเป็นอาหารพื้นถิ่น อยู่คู่กับชาวใต้มานาน เรียกว่าทุกบ้านต้องทำแกงไตปลาอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ทำครั้งเดียวทานได้หลายวัน และร้านอาหารใต้ต้องมีเมนูแกงไตปลา เป็นเมนูหลักๆให้ลูกค้าเลือก จากการสำรวจร้านขายข้าวแกงย่านหาดใหญ่พบว่าเกือบทุกร้านมีเมนูแกงไตปลา พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าตอนแรกก็แปลกใจว่าผู้จัดอันดับไปทานแกงไตปลาที่ใดถึงได้บอกว่าไม่อร่อย แต่พอทราบว่าเป็นเว็บไซต์ของต่างประเทศก็เข้าใจดีว่าแกงไตปลาของใต้บ้านเราไม่ถูกปากชาวต่างชาติ เพราะแม้คนไทยที่เป็นคนใต้เองบางคนก็ไม่ชอบด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมองว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะความชอบของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวขอยกให้แกงไตปลาเป็นเมนูอันดับหนึ่งที่อร่อยที่สุดในภาคใต้ เพราะตั้งแต่เปิดร้านขายข้าวแกงมา แกงไตปลาคือเมนูที่ขายดีที่สุด และต้องมีทุกวัน ขณะที่เมนูอื่นๆจะสับเปลี่ยนสลับกันไปในแต่ละวัน เป็นการที่เป็นตัวเลือกให้ลูกค้าได้เลือกกัน ด้านประชาชนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต่อให้ชาวต่างชาติจะบอกว่าแกงไตปลาไม่อร่อย แต่ในฐานะคนใต้ขออวยยศแกงไตปลาเมนูคู่บ้านที่อร่อย ซึ่งจะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ รสเค็มและเผ็ดต้องกินคู่กับข้าวสวย ขนมจีน ไข่เจียว ปลาทอด และที่ขาดไม่ได้คือต้องมีผักเคียง ซึ่งจะเป็นผักสดพื้นบ้านถึงจะอร่อย
ติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขตหก กรมประชาสัมพันธ์ ติดตามรับฟังทางวิทยุออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอปัตตานี ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สวทปัตตานีข่าวสารเพื่อปวงชน